<laughs> เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ บริเวณทางเทิงกับป่าอ้อยเนาะค่ะ อันนั้นกับป่าบักทั่วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิใส่ข้างพรุ่งนี้นะคะ ปลาไม่ไหล เราก็ใช้น้ำสระนะคะ <laughs> ทุกคนจ๋า เพราะน้ำประปาไหล เฮาก็ประหยัดน้ำมันเนาะ แม่นอยู่ โอ๊ย <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้ตั๊ว <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้ เราต้องมีกำลังใจแล้วจังนี่ค่ะ เห็นบ่คะสระ เราน้ำไป เว้าเองตอบเองเนาะ บัดเทื่อนี้เนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะแล้ว พี่น้อง ป่าเกษตรก็แม่นั่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อันแนมเบิ่งก็งามๆ นั่นเขียวๆ นั่นบ่แม่นหยังดอกเด้อพี่น้องจ๋า ป่าหญ้า ลูกเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สระนะคะเนาะ สระน้อยๆ ขุดตอนนั้นเนาะค่ะ น้ำใสงามๆ มาตอนนี้น้ำขุ่นนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะค่ะเนาะ เอ้ย เว้าเองตอบเองเนาะ บัดเทื่อนี้เนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะแล้ว พี่น้อง ป่าเกษตรก็แม่นั่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อันแนมเบิ่งก็งามๆ นั่นเขียวๆ นั่นบ่แม่นหยังดอกเด้อพี่น้องจ๋า ป่าหญ้า เจ้าคมแต่เฮ็ดแต่งานอยู่กางเกงขาดเป้าเลยยากอยู่ได้เจ้าหั่น <laughs> ตอกปอกปอกไปแล้ว เราก็ได้ให้กำลังใจ เอ้ย เว้าเองตอบเองเนาะ บัดเทื่อนี้เนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะแล้ว พี่น้อง ป่าเกษตรก็แม่นั่นพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อันแนมเบิ่งก็งามๆ นั่นเขียวๆ นั่นบ่แม่นหยังดอกเด้อพี่น้องจ๋า ป่าหญ้า ท่อแตกเนาะ ยังบ่ทันได้ไปปรับปรุงเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ เพราะว่าอันยาวบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบใดล่ะ <laughs> เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ บริเวณทางเทิงกับป่าอ้อยเนาะค่ะ อันนั้นกับป่าบักทั่วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิใส่ข้างพรุ่งนี้นะคะ ดูคลิปให้จบนะคะ นะคะ เพื่อไปรดพุทราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เร่งแล้วเร่งอีกอยู่พี่น้องเอ้ย สิแล้วจักเทื่อ <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้ตั๊ว <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้ เราต้องมีกำลังใจแล้วจะ <laughs> เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ บริเวณทางเทิงกับป่าอ้อยเนาะค่ะ อันนั้นกับป่าบักทั่วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิใส่ข้างพรุ่งนี้นะคะ สิเฮ็ดงานได้เนาะ แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น
<laughs> โอ้ ชอบแล้วเนาะ นี่ค่ะ เราต่อกับรถไถเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปลาไม่ไหล เราก็ใช้น้ำสระนะคะ <laughs> ทุกคนจ๋า เพราะน้ำประปาไหล เฮาก็ประหยัดน้ำมันเนาะ แม่นอยู่ โอ๊ย เจ้าคมแต่เฮ็ดแต่งานอยู่กางเกงขาดเป้าเลยยากอยู่ได้เจ้าหั่น <laughs> ตอกปอกปอกไปแล้ว เราก็ได้ให้กำลังใจ <laughs> เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะบริเวณทางเทิงกับปลาอ้อยเนาะค่ะอันนั้นกับปลาบักทั่วเนาะจ้ะเดี๋ยวสิใส่ข้างพรุ่งนี้นะคะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะสะ เราน้ำปะให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะเนาะให้เบิ่งแบบทั้งหน้าซื้อโทรศัพท์มากกับถ่ายกล่องหลังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัดต่อก็ตัดบ่เป็นค่ะให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะเนาะให้เบิ่งแบบทั้งหน้าซื้อโทรศัพท์มากกับถ่ายกล่องหลังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัดต่อก็ตัดบ่เป็น แดดก็พอแดดได้บัดท่านี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ็ดจังไดมันสิแล้วจักเทื่อบ่บัดท่านี้ <laughs> บักท่านการ อันเหี่ยวอยู่หั่น <laughs> พุทราก็เหี่ยวอยู่หั่นสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาให้กำลังใจพ่อใหญ่ข่อยเนาะพุ่นน่ะเพิ่นกำลังต่อท่อเนาะค่ะโอ้ต่อน้ำเนาะค่ะจากเสกก็เลยมาอันต่อท่อน้ำสาปั๊มไว้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวก็จังไปหาอันเครื่องมือมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ เจ้าเบิ่งในเด้อข้างล่างเจ้าน่ะ <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้ตัว <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้เราต้องมีกำลังใจแล้วจ้ะเจ้าคมแต่เฮ็ดแต่งานอยู่กับเกงขาดเป้าเลยยากอยู่ได้เจ้าหัน <laughs> ตอกปอกปอกไปแล้วเราก็ได้ ให้กำลังใจเราเนาะ เฮ็ดงานไปเนาะ อันแดดก็แดดเนาะโอ้ยกล้องโทรศัพท์ข่อยเป็นนี่หยังเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่สะเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยนั่งหลายกันไหนเป็น สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาให้กำลังใจพ่อใหญ่ข่อยเนาะพุ่นน่ะเพิ่นกำลังต่อท่อเนาะค่ะโอ้ต่อน้ำเนาะค่ะจากนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะสะ เราน้ำไปดูคลิปให้จบนะคะ ให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะเนาะให้เบิ่งแบบทั้งหน้าซื้อโทรศัพท์มากกับถ่ายกล่องหลังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัดต่อก็ตัดบ่เป็นสานะคะ เพื่อไปลดพุทราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เร่งแล้วเร่งอีกอยู่พี่น้องเอ้ยสิแล้วจักเทื่อ <laughs> ให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งคลิปนี้เนาะค่ะเนาะให้เบิ่งแบบทั้งหน้าซื้อโทรศัพท์มากกับถ่ายกล่องหลังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตัดต่อก็ตัดบ่เป็น <laughs> เจ้าคมแต่เฮ็ดแต่งานอยู่กับเกงขาดเป้าเลยยากอยู่ได้เจ้าหัน <laughs> ตอกปอกปอกไปแล้วเราก็ได้ ให้กำลังใจแดดก็พอแดดได้บัดท่านี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเฮ็ดจังไดมันสิแล้วจักเทื่อบ่บัดท่านี้ <laughs> บักท่านการ อันเหี่ยวอยู่หั่น <laughs> พุทราก็เหี่ยวอยู่ฮะ <laughs> เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะบริเวณทั้งเทิงกับปลาอ้อยเนาะค่ะอันนั้นกับปลาบักทั่วเนาะจ้ะเดี๋ยวสิใส่ข้างพรุ่งนี้นะคะ เจ้าคมแต่เฮ็ดแต่งานอยู่กับเกงขาดเป้าเลยยากอยู่ได้เจ้าหัน <laughs> ตอกปอกปอกไปแล้วเราก็ได้ ให้กำลังใจเว้าเองตอบเองเนาะบัดท่านี้เนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะแล้วพี่น้องปลาเกษตรก็แม่นั่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะอันแนมเบิ่งก็งามๆนั่นเขียวๆนั่นบ่แม่นหยังดอกเด้อพี่น้องจ๋า ปลาหยาเจ้าคมแต่เฮ็ดแต่งานอยู่กับเกงขาดเป้าเลยยากอยู่ได้เจ้าหัน <laughs> ตอกปอกปอกไปแล้วเราก็ได้ ให้กำลังใจปลาไม่ไหล เราก็ใช้น้ำสระนะคะ <laughs> ทุกคนจ๋า เพราะน้ำประปาไหลเฮาก็ประหยัดน้ำมันเนาะ แม่นอยู่โอ้ยหันเนาะพี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจเราได้นี่เดี๋ยวเราสิตอบบ่แล้ว <laughs> เว้าเองตอบเองเนาะบัดนี้เนาะพูดนะพูดได้แล้วพี่น้องปลาเกษตรก็แม่นั่นพูดนะ พูดนะอันแน่เบิ่งก็งามๆนั่นเขียวๆนั่นบ่แม่นหยังดอกเด้อพี่น้องจ๋า ปลาหยา <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้ตัว <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้เราต้องมีกำลังใจแล้วจะสานะคะ เพื่อไปลดพุทราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เร่งแล้วเร่งอีกอยู่พี่น้องเอ้ยสิแล้วจักเถื่อ <laughs> ท่อแตกเนาะยังบ่ทันได้ไปปรับปรุงเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ ไปเว้าเองตอบเองเนาะบัดนี้เนาะพูดนะพูดได้แล้วพี่น้องปลาเกษตรก็แม่นั่นพูดนะ พูดนะอันแน่เบิ่งก็งามๆนั่นเขียวๆนั่นบ่แม่นหยังดอกเด้อพี่น้องจ๋า ปลาหยา <laughs> เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะบริเวณทั้งเทิงกับปลาอ้อยเนาะค่ะอันนั้นกับปลาบักทั่วเนาะจ้าเดี๋ยวสิใส่ข้างพรุ่งนี้นะคะ จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะบ่มีหยังหลายดอกค่ะเพราะว่า อันยาวบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบใดล่ะ <laughs> นั่น <laughs> โยนหอดหินใส่ข่อยอีกได้อบัดนี้จ้าทุกคนเบิ่งแน่เบิ่งแน่อันเราเฮ็ดงานน้ำเล่งน้ำโอ้ยปลาไม่ไหล เราก็ใช้น้ำสระนะคะ <laughs> ทุกคนจ๋า เพราะน้ำประปาไหลเฮาก็ประหยัดน้ำมันเนาะ แม่นอยู่โอ้ยสานะคะ เพื่อไปลดพุทราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เร่งแล้วเร่งอีกอยู่พี่น้องเอ้ยสิแล้วจักเถื่อ <laughs> แดดก็พอแดดได้บัดท่านี่พูดน่ะพูดน่ะเฮ็ดจังไดมันสิแล้วจักเทื่อบ่บัดท่านี้ <laughs> บักท่านการ อันเหี่ยวอยู่หั่น <laughs> พุทราก็เหี่ยวอยู่สานะคะ เพื่อไปลดพุทราเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เร่งแล้วเร่งอีกอยู่พี่น้องเอ้ยสิแล้วจักเทื่อ <laughs> เจ้าคมแต่เฮ็ดแต่งานอยู่กับเกงขาดเป้าเลยยากอยู่ได้เจ้าหัน <laughs> ตอกปอกปอกไปแล้วเราก็ได้ ให้กำลังใจดูคลิปให้จบนะคะ จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะบ่มีหยังหลายดอกค่ะเพราะว่า อันยาวบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบใดล่ะ <laughs> พุ่นน่ะเราเฮ็ดงานเราต่อน้ำเราว่าเราสิปั๊มใส่พุทราพุทราเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะอันเส้นน้ำประปามื้อวานนี่มื้อวานก่อน <laughs> ลูกไปไถเห็นท่อแตกเนาะยังบ่ทันได้ไปปรับปรุงเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่น <laughs> โยนหอดหินใส่ข่อยอีกได้อบัดนี้จ้าทุกคน เบิ่งแน่เบิ่งแน่ อันเราเฮ็ดงานนำเร่งนำโอ้ย ลูกเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สระนะคะเนาะ สระน้อยๆ ขุดตอนนั้นเนาะค่ะ น้ำใสงามงาม มาตอนนี้น้ำขุ่นนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่น <laughs> โยนหอดหินใส่ข่อยอีกได้อบัดนี้จ้าทุกคน เบิ่งแน่เบิ่งแน่ อันเราเฮ็ดงานนำเร่งนำโอ้ย เจ้าคมแต่เฮ็ดแต่งานอยู่กับเกงขาดเป้าเลยยากอยู่ได้เจ้าหัน <laughs> ตอกปอกปอกไปแล้วเราก็ได้ ให้กำลังใจดูคลิปให้จบนะคะ แดดก็พอแดดได้บัดท่านี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเฮ็ดจั่งใดมันสิแล้วจักเทื่อบ่บัดท่านี่ <laughs> บักท่านการอันเหี่ยวอยู่หั่น <laughs> พุทราก็เหี่ยวอยู่เราเนาะ เฮ็ดงานไปเนาะ อันแดดก็แดดเนาะ โอ้ย กล้องโทรศัพท์ข่อยเป็นอีหยังเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่สระเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย นั่งหลายกะไหนเป็น <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้ตั๊ว <laughs> เราเป็นคนขาดเมียบ่ได้ เราต้องมีกำลังใจแล้วจ้ะ <laughs> เอาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ บริเวณทางเทิงกับป่าอ้อยเนาะค่ะ อันนั้นกับป่าบักถั่วเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิใส่ข้างพรุ่งนี้นะคะ ปลาไม่ไหล เราก็ใช้น้ำสระนะคะ <laughs> ทุกคนจ๋า พอน้ำประปาไหล เฮาก็ประหยัดน้ำมันเนาะ แม่นอยู่